ครับวันนี้ อยู่กับ รถไถ deutz นะครับ รถไถ deutz ไม่มีหม้อน้ำนะครับ ภารกิจหน้าฝน อุดรูคันแทขาดนะครับ มาถึงหน้างานเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดู ว่าจะทำยังไง ไม่มีหม้อน้ำนะครับรุ่นนี้ ไม่มีหม้อน้ำครับย้ำนะฮะ ไม่มีหม้อน้ำครับดอย แฟ อยู่กับเจ้าดอยนะ แบรนด์เยอรมนีนะครับผม ภารกิจหน้าฝน อุดรูรั่ว
อันแท้ขาดพี่น้อง
กันแท้ขาดว่าสันครับมา ถึงหน้างานเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดู โอ้โหโหดยังโหดครับ โหดจัดพี่น้องเอ้ย โหดจัดโหดจัด ครับปรับก่อนนะครับ ปรับหางก่อนครับ ปรับหางก่อน ยังไม่ได้เตรียมการ รถจอดหน้าฝนครับภารกิจ อุดรู รูรั่วรูรั่วครับพี่น้องมาดูดู นี่ครับ นี่ ว่าเราใช้พื้นที่ตรงนี้มาอุด อุดตรงที่มันขาดนะครับ รุ่นคุณปู่ครับรุ่นนี้ น้อยนักน้อยหนาจะมีนะครับในแต่ละพื้นที่อันนี้อยู่โซนอีสานนะฮะอุบลราชธานีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่มีหม้อน้ำนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ใช้เกียร์สูงไปหน่อยครับอันนี้ใช้เกียร์หนึ่งครับเมื่อกี้เกียร์สอง อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะครับ เอาจริงนะเอาจริงครับผมเอาจริง นี่ แต่งช่องทางอะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ฟอร์ดนะครับไม่ใช่จอห์นเดียร์ deutz ครับผม deutz แบรนด์เยอรมันนะครับ โอ้โห ช็อตเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดแล้วโอ้โหติดติดลมติดลม ดินสมองหรือเปล่า โอ้ยดินสมองครับดินสมอง เรียบร้อยครับผม ปิดจ็อบหน้างาน
ทำไม่เสร็จทำไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จ ไม่ได้เลย ฝนแรงครับติดต่อหลายวัน ทำไม่ได้เลยรถใหญ่ลงไม่ได้เลย กลับแล้วครับกลับแล้ว